นเดี่ยวแล้วนะพร้อมไหม
พรุ่งนี้เธอต้องบินเดี่ยวแล้วนะ พร้อมไหม
ถ้าบินเดี่ยวได้จริงๆก็คงไม่กลัวขนาดนี้อะ
กลัวอะไร
ก็ กลัวไม่มีเสียงพี่ในหูฟังอีกแล้วอะ
โอเคจากนั้นต่อเลย นะฮะ
พี่แพท ถ้ามินขอเปลี่ยนจากฝึกควบคุมเครื่องบินเป็น ฝึกควบคุมหัวใจพี่ได้ปะ
งั้น พี่ขอเปิดระบบ autopilot ให้เธอเลยแล้วกัน
เริ่ม
เราแค่คุย เรื่องอะไร ที่ doing this doing that อยู่ด้วยกันมากเกินไปไหม
You're my mind.
พี่ยูยี่ต้องอยู่ข้างหน้า อันนี้พี่ยูยี่ไอ
Situation
I don't know what are we อย่าให้มันต้อง complicated เธอบอกมาทางนี้นะ you
นี่นะ
ถ้าไม่รู้จะเรียกระบบนี้ว่าอะไรอะ งั้นขอเรียกว่า ระบบความสั่นสะเทือนของหัวใจก็แล้วกัน
งั้นเราคงบินอยู่ในทิศทางเดียวกันที่หัวใจสั่นไหวไปพร้อมๆกันแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดิมฉีกไปตอนนี้คู่นี้ออกมา
พรุ่งนี้เธอต้องบินเดี่ยวแล้วนะ พร้อมไหม
ถ้าบินเดี่ยวได้จริงก็ คงไม่กลัวขนาดนี้อะค่ะ
กลัวอะไรอ่ะ
ก็ กลัวจะไม่มีเสียงรุ่นพี่ในหูฟังอีกแล้วอะ พี่แพท ถ้า มินขอเปลี่ยนจากฝึกควบคุมเครื่องบินเป็น ฝึกควบคุมหัวใจพี่แทนได้ไหมอะ
งั้น พี่ขอเปิดระบบ autopilot ให้เธอเลยแล้วกัน
ที่อยู่ด้วยกันทุกวันแบบนี้อะมันอาจจะไม่ต้องชัดเจนก็ได้อะ
เพราะบางความสัมพันธ์ แค่ได้บินไปพร้อมกันในเส้นทางเดียวกัน ก็เพียงพอละ
เธอ